เมื่อกี้ตบเจ้าของอุ้ยนี่เหมือนกันนี่โอ้โห ไม่โดนสักทีไม่ดีขึ้นเลย <laughs> ถ้าฝนตกอย่างนี้นะฮะ ไอ้บัวนอนเลยอุ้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 ยขวงสว่านโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห อะไรครับเนี่ย โอ้โห โอ้โห อันนี้เฮ็ดอีหยังนี่
สมุนไพรไล่ยุงเฮ้ย
สมุนไพรอะไรอยู่
สมุนไพรไล่เห็บไม่เห็นบอก
สมุนไพรไร้เห็บไร้เหา
ต้องบอกสมุนไพรนะ ปลอดสารเคมี
วันนี้ไอ้โนนอนทั้งวันเลย
จริงดิ
เออ
เมื่อคืนไม่นอนเลย
นอนเฝ้าไอ้ชื่อนอนเฝ้า
ฮะ
ไอ้ชื่นยืนเฝ้า
จริงดิ
เออ ที่หลังที่หลังต้องให้ไอ้ชื่นมายืนเฝ้าไอ้โน
แสดงว่าถ้างั้นเอาตอนเย็นก็เอาเข้าตั้งแต่ด้วยกัน
ผูนี่แหละผูน้ำกันนี่แหละ
นอนด้วยกันนี่นะ
อืม
ไอ้ชื่อไม่นอน
ไปไหมยืนเฝ้า
เอ้า ให้โดนมันตื่นไอ้ชื่อนอนแล้วไอ้โดนก็ไปเตะไอ้ชื่อสิ
อ๋อเหรอ
เออ
นอนคนละหม่องกันเนาะ
ผมว่ามันคุณแล้วผมเก้า
เออ เฮ้ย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 เอาเอาเอาเลยเอาเลยเอาเลย
มาลงมาลง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตาเลยตาเหลือกเหลือก
มาลงมาลง มาลงมาลง
นอนนานรักเลยเฮ้ยยื้อทำใส่เจ้าของด้วยโอ้ย
รักกันหมดละ
ไลฟ์จริง เฮ้ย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 จื้อเฮ้ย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 ฟาดงวงฟาดงาอุ้ยอุ้ยดีดดีดดีด โอ้น้องทะลักแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร ไม่เอาเหรอ เฮ้ย ดูครับดู ฟาดงวงฟาดงา อะจื้อเครียดเครียดเครียด <laughs> คือเขาจะโน้มตัวข้างหน้าเพื่อกัดนะครับ เพื่อกัดเราต้องระวังนะเอาแปรงฟันให้หน่อยแล้ว แปรงฟันให้ปากนาโนหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดีดดีดดีด อ่ะต่างคนต่างดีครับพี่น้อง ดีจริงๆเออโอ้โห ขนาดนั้นเลยนะโอ้โห เมื่อกี้ตบเจ้าของอุ้ยนี่เหมือนกันนี่โอ้โห ไม่โดนสักทีไม่ดีขึ้นเลย <laughs> ถามว่านี่คุณเป็นเจ้าของช้างจริงไหมเนี่ย อะไร ดูทำปากบงปากเบี้ยวอีกช้าง โอ้ เพราะว่าช้างรักเจ้าของนะไม่ใช่นะครับ <laughs> นี่ดูไว้เลยดูตัวอย่างไว้เลยนี่เจ้าของช้างครับช้างไม่เห็นรักเลย เอานิ่งเลยพากันอึเอาพี่ก็อึน้องก็อึเอา อึพร้อมกันเอ้ยโอ้ยตบโอ้ยอุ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 ้ยเวียงเวียงเวียงโอ้โห
ที่เราคำว่าฟันงวงฟัน
โอ้ฟังฟังไงนี่แน่ เอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปหยอกพี่ละไปหยอกพี่
มันนอนทั้งวันจริงเหรอ
เออนอนทั้งวัน
ถ่ายคลิปไปอ่ะ
ถ่ายไปแล้ว เฮ้ยเอาแล้ว ทำไงทำไง หยอกกันแล้ว
อันนี้ก็รักน้องเหรอ
รักน้องไม่เหมือนไอ้บัว ไอ้บัวนี่ถ้า ถ้าฝนตกอย่างนี้นะฮะ ไอ้บัวนอนเลยอุ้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 ยขวงสว่านโอ้ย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 สุดยอดสุดยอด เอาจริงๆ เฮ้ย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 เอาเอาเอา
ไปล้างเจ
ฮะ เราไปล้างเก๊ทำไม ล้างกับพวกนี้ก็พอแล้ว
ไม่มัน ฉีดแล้วมันใจนี่ห้ามล้าง เออเดี๋ยวฉีดแล้วนั่นแหละ
เนี่ยฉีดพวกเนี้ยเมื่อกี้ไอ้ชื่นเยี่ยวมาอยู่เนี่ย เฮ้ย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 เอาละ
มันมาไม่มีนะ
วันนั้นวันนั้นผมถือกล้องอยู่ตบกล้องผมอะ เพื่ออะไรอ่ะ อันนี้เอาไว้ทำอะไร
สมุนไพรครับ ดึงขึ้นหน่อย พี่ครับ
อะไรอ่ะ
มือสั้นครับเดี๋ยว
เอามือสั้นนะ จระเข้ทอง
เหนือ
หนีหนี หนีละ หนีละ ชื่นบอกอะไรวะ <laughs> ไอโนหนีเลย ฉีดฉีดหางหน่อย
เฮ้ยรู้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 อะไรรู้วะ
อะไรวะ ฮะ ไม่มีนะ
โอ้ยลืมปิดฝา
เออ พากันนอนแล้ว โอ้ย ดูไอ้ตัวเล็กไอ้อึ่งไอ้อึ่ง ดูดูไอ้อึ่งดูไอ้อึ่ง แล้วอันนั้นเป็นอะไร มันฮิปฮอปเหรอ เสือมันอื่นเวียกันเป็นฮิปฮอปอ่ะ เวียเวีย นอนแล้วนอนแล้ว โอ้โหดูโอ้โห โอ้โหดู โอ้โห อะไรครับเนี่ย โอ้โห โอ้โห โอ้พระเจ้าจอร์จ สนุกสนานครับผ่อนคลาย ตามภาษาช้าง เฮ้ย เอาเอา ดูไอ้ตาเหลือก ดู โอ้ยหนีหนี ไอ้นาโนหนีเลย ไอ้นาโนหนีเลยครับ นาโนบอกสมุนไพรอะไรเนี่ย ฉีดตูดฉีดตูด <laughs> ชื่อหันหน้ามาโดนเลย โนบอกเฮ้ยเราหนีดีกว่า โอ้เครียดเครียดเครียดอุ้ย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 ไปหาเรื่องกันแล้วไปหาหยอกกันแล้ว โอ้ในเครื่องฉีดควายเลยนะนี่ มาดู ดูไอ้พวกนี้ สนุกสนานกันเลย มวนกุ๊บ อันน้ำเปล่าฉีดป่ะนี่ อันน้ำเปล่าฉีดป่ะนี่
หัวหัว เอาบัวคงเลยเร็ว
โอ้ให้จานบัวเล่นเล่นด้วย
มัน
อ๋อ
กำจัด อันนี้นิดนึง
สนุกสนาน
มันจะคึกนิดนึงเวลาฉีด
อ๋อ
จะวิ่งเลยช้าง
อ๋อ
ไม่รู้เป็นไร
อืม ของแท้ อุ้ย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  เออดูแล้วก็ฉีดหนีเลยแล้วก็ฉีดหนีเลย อุ้ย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  โอ้ยอึ้งไอ้อึ้ง อุ้ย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 ฟรีคิกอุ้ยเตะฟรีคิก ชื่นใจเตะฟรีคิก อุ้ยดีดดีด อันนี้ไม่ใช่ฉีดฉีดยา อ่าบ้ายาอะไรครับเราฉีดยาอะไรเสือของชายาม้าไม่ใช่เราฉีดยาอะไร
กำจัดเหา
ยาช้าง ไม่ทันมุกผมเลย
สมุนไพร
ดูดูดูโอ้ยฉีดไปแล้วคึกอย่างนี้เลย โอ้โห ของดีจริงๆ
เยอะไหมข้างหลังเยอะไหม
อันนี้ฉีดโดไม่รู้ล้มด้วยเนี่ย
ไม่ไม่ไม่สิ
โอเคครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามช่องพลายบัวบานช่อง Elephant Thailand ด้วยนะฮะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์คือหนึ่งกำลังใจเด้อ สวัสดีจ้า อุ้ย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  อุ้ย อุ้ย อะไรครับเนี่ย